นี่พยายามดูต้นครับดูใบใบมันจะสลดไม่สวยงามเหมือนต้นอื่นเราเห็นแบบนี้พับมีใบไม้ปลายใบแบบนี้พับ หาแผลเลยแน่นอน สวัสดีครับเพื่อนๆต่างแฟนเพจของอู้อินสวนทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาดูวิธีการรักษาโรคโคนเน่าของทุเรียนเล็กครับจะเป็นแผลแบบไหนเดี๋ยวเรามาเดินหากันเลยครับอ๋อตอนนี้ก็มาดูวิธีการผสมยากันนะครับว่าใช้ตัวไหนรักษาโคนเน่าบ้างครับนี่ครับเป็นยาเชื้อราตัวนี้ฟอสฟิติวอลูมิเนียมครับไอตัวนี้ครับ ผสมกับตัวนี้ครับเป็นยากำจัดแมลง ทาไว้ เพื่อป้องกันมอดเจาะเป็นยาตัวยาของฟินเป็นชื่อสามัญของ ฟิโฟนิลครับ ยี่ห้อฟินแมน ผสมกันครับ กะกาวครับตอนโน้นประมาณหนึ่งช้อน ตอนนี้ก็ประมาณสักหนึ่งช้อนปัตราส่วนเท่าๆกันครับ ครับหนึ่งช้อน น้ำ ความเข้มข้นสูง ประมาณสัก สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วคนให้เข้ากัน เดี๋ยวเราพากันไปเดินหาเลยครับว่าดูซิต้นไหนโคนเน่าบ้าง ให้รอบๆครับ ผ่านครับตัวนี้ต้นนี้ ไม่เป็นอะไร เราไปหาต้นอื่นกัน โน่นครับเจอแล้วเจอแล้ว ต้นนี้ทุเรียนบ้านเหน็บยอดเสริมราก คงจะไม่เป็นอะไรนี่ครับเห็นมาแต่ไกลเลยต้นนี้ ทุเรียนบ้านเหน็บยอดอย่างดีโคนเน่าเหมือนกันครับนี่ไงเหลือครึ่งต้นครับ ทุเรียนเล็กไม่ต้องจำเป็นถากมากครับถากเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็พอ ถากมากเดี๋ยวไป ทุท่อน้ำเลี้ยงทุเรียนเล็กเดี๋ยวก็ตายกันพอดี ถากพยายามถากข้างๆ แผลแบบนี้ครับ ครับ แล้วก็ทา สายชุ่มครับ นี่ครับเหน็บยอดติดแล้ว แมงกัดไปนิดหน่อยสิบห้าวันพ่นยาครั้งแมงจะกัดไปบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ต้นนี้ นี้ไม่เป็นอะไร ต้นนี้ไม่เป็นอะไร นี่ครับต้นนี้ มีนิดหน่อยครับ ขูดแผลนี้ก่อนครับขูดเข้าไปไม่ต้องให้ลึกมาก ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูแผลนี้หน่อย นี่เริ่มเริ่มเป็นแล้ว เอาผ่านครับต้นนี้ผ่านไปอีกต้นหนึ่งนี่พยายามดูต้นครับดูใบใบมันจะสลดไม่สวยงามเหมือนต้นอื่นเราเห็นแบบนี้พับมีใบไม้ปลายใบแบบนี้พับหาแผลเลยแน่นอนนี่ครับ แผลที่หนึ่ง นี่ครับ แผลที่สอง นี่ครับ แผลที่สาม ต้นนี้ครับ แผลเยอะหน่อยครับต้นนี้ดูใบ เปื้อนก็ไปไกลแล้วแต่เขายังอยู่แค่นี้ครับ ต้นแบบนี้หาได้เลย เจอต้นแบบนี้ไป แน่นอนครับจะมีแผลแน่นอน แค่นี้ถ้าลามเกินครึ่งต้นไปแล้วจะไม่รอด แต่ต้นเล็กๆแบบนี้ครับ durian ยังไม่ถึงสองปีถ้าเจออาการแบบนี้แนะนำให้ รักษาแบบนี้แล้วก็ปลูกเสริมไว้เลย ต้นนี้ก็รอดแต่ว่าอาจจะโตช้าหน่อย พยายามปลูกเสริมไว้ ครับ นี่แผลนี้สามแผลเลยครับต้นนี้ โอ้ยลามไปเยอะแล้วครับ เกือบครึ่งต้นแล้วแผลนี้ ต้องไปหามาเสริมแล้วครับแบบนี้แต่รอดก็ ไม่ค่อยโตนะครับ แผลนี้ เกือบรอบต้นแล้วครับ แขนงออกเยอะ อย่าไปเอาออกมันครับให้มันเลี้ยงต้นก่อนช่วยสร้างปรุงอาหารช่วยเลี้ยงต้นก่อนต้นไม่ก็สมบูรณ์ แล้วก็ครับอย่าลืมนี่ครับ เปลือกของมันที่เป็นโรคแบบนี้ที่เราขูดทิ้งไว้แบบนี้ ต้องเก็บครับต้องเก็บให้เม็ด เอาไปเผาครับ อย่าทิ้งไว้แบบนี้เดี๋ยวจะมีฝนตกน้ำจะล้างไปหาต้นอื่นอีกเพิ่งเห็นครับต้นนี้ ของผมก็จะรักษาช้าไปหน่อยต้นนี้เพราะว่าเพิ่งมาทำหญ้าที่โคนเนี่ยครับหญ้าที่โคนพยายามเวกให้ถึงดินแบบนี้เลยครับตัดกับกรรไกรอย่าไปถอนมันเดี๋ยวรากจะกระทบกระเทือนนี่ไอ้ถึงพื้นดินแบบนี้ฤดูคนแบบนี้แสงแดดจะได้ส่องถึงโคนครับ ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกดติดตามทางช่องอู้อินสวนของผมด้วยครับ ขอบคุณครับ